สวัสดีครับผมสวัสดีสุภูสุคนนะครับเนาะพบกันคือเก่านะครับผมกับบ่าวหนุ่มอีสาน Channel นะครับเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ หน้าลุงข้างบ้านนะครับหน้าลุงอ้วนนะครับเนาะเพิ่นก็เฮ็ด นาโคกพี่น้องครับกำลังไถหน้าไถดิน สิเฮ็ดกานะครับเนาะ สิหว่านกาครับผมกาเขานะครับเนาะ มาเบิ่งเล่าไถนาครับพี่น้องครับ <laughs> เป็นนาโคกนะครับเนาะนาโคก แล้วครับผม สิเฮ็ดกาหว่านกาบ่
ว่านก้าว่านก้า
เราสิหว่านกาครับพี่น้องครับ นาโคกนาโคก กาเพิ่นก็อยู่ข้างบ้านมนุมเนาะครับเนาะ ติดกันเลยครับผม เพิ่นเฮ็ดสุปีเนาะครับเนาะเฮ็ดนาโคกสุปีครับ ลุงหวานครับพี่น้องครับเพิ่นเฮ็ดเป็นมัสยางพี่น้องครับ เป็นสร้างไม้เป็นสร้างเฮ็ดก่อสร้างเฮ็ดในเฮ็ดนาเฮ็ดสวนครับเนาะปลูกพริกปลูกหญ้าครับผม เพิ่นเฮ็ดเป็นมัสยางครับพี่น้องครับ มัสยางสุแนวนะครับเนาะลุงอ้วนนี่เป็นเก่ง แล้วครับผมในกระบาลมนุมนะครับเนาะบ้านมนุมครับผมในกระบาลเพิ่นครับบ้านเพิ่นอยู่หันนะครับเนาะ ติดกันนะครับผมติดกัน แล้วครับผมบรรยากาศเนี่ยมันแรงครับผมตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงแล้วนะครับเนาะ บรรยากาศมันนอกเข้าครับผม ในป่าในดงนะครับเนาะติดป่าติด <laughs> ติดป่าติด หน้าครับผม สุดยอดเลยดีครับพี่น้องครับ ต้องเล่าพี่ <laughs> โจ้ไปไหน
โยกไปไหนลูกไปไหนแล้ว
<laughs> ลูกชายมาอยู่ใครเองวันนี้ นาโคกพี่น้องครับนาโคกครับ ก็เป็นนาโคกนะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม <laughs> เอาพี่บอกถูกนะพี่น้องเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ลิ้นพันกันครับผม บรรยากาศสดชื่นครับพี่น้องครับหมู่บ้านนะครับผมหมู่บ้านโอ้ยยังห่อนเลยครับผม มื้อนี้ก็อากาศเย็นแล้วนะครับเนาะฝนตกไปบางเสาร์นะครับผม ลุ้นมั้งครับว่ามื้อนี้ฝนตกกี่บ่นะครับเนาะถ้าเกิดฝนตกอีกมื้ออื่นเสาร์ผมสิไปรอหาเห็ดนะครับ โอเคครับมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเนาะเป็นแรงใจให้บ้านนมนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ